Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ ช่อง MNK Gaming นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดเกม Minecraft ในคอมกันนะครับ อ่า อย่างแรกครับ ให้ทุกคนเข้าไปใน Google ก่อน แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า ที แอล Launcher นะครับ ที แอล Launcher อันนี้นะครับ นี่ก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วนี่แล้วทุกคนก็กดไปที่เว็บไซต์แรกนะครับ นี่นะครับ ทุกคนก็ดาวน์โหลดมาเลย กดดาวน์โหลดนี่เลยนะครับ กดไปเลยแล้วก็คอยใช้เลือกว่าคุณใช้คอมของยี่ห้ออะไร ซึ่งของผมใช้ของ Windows นะครับ ผมก็จะกดของ Windows ไป นี่ครับ กดของ Windows ไป อ่ะ นั่นเดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผมโหลดเสร็จแล้วแล้วกันครับ อ่านะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาใน ดี พี ซี นะครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่ นี่ครับ ที แอล Launcher กดคลิกเข้าไปสองรอบ อ่ะครับ แล้วก็รอมันเปิดนะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาสอนเข้าเกม Minecraft นะครับ แล้วก็สอนเข้าเซิร์ฟเซฟสิน โอเคนะครับ อ่ะ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ คุณก็กดรันไปเลยนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง ไม่นาน อ่ะ มันกำลังบอกว่ากำลังสร้างอยู่นะครับ อ่ะ รอสักแป๊บหนึ่งมันกำลังสร้างใกล้เสร็จแล้วนะครับ โอเค อ่า แล้วครับ ตอนนี้ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ มันก็บอกว่า ให้เราเนี่ย กด continue ไปเลย นี่ แล้วก็กด continue ไปอีกรอบหนึ่ง เขาบอกว่ากำลังจะสร้างนะ รอดาวน์โหลดก่อน อ่า ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กด continue ไปอีกรอบหนึ่ง อ่า แล้วก็กด complete นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ได้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นโปรแกรมของ Minecraft มานะครับ อ่านะครับ ตอนนี้โปรแกรม ที แอล Launcher ก็ได้โหลดขึ้นมาบนหน้าจอแล้วนะครับ เราต้องรอมาสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาให้นะครับ อ่า นี่นะครับ มันขึ้นมาแล้ว นี่ แล้วต่อไปนะครับ ทุกคนก็เลือกเวอร์ชัน ผมแนะนำให้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็กด enter เกมไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ